วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันอังคารที่ 28 ธันวาคม 2564 นะครับ ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับมีทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเข้ามาถึง 4 คู่นะครับที่วิเคราะห์กันให้ประจำแบบนี้นะครับ วันนี้ครับคู่แรกเปิดหัวกันที่เซาท์แฮมป์ตันครับเปิดบ้านรับการเยือนของสเปอร์เตะกัน 4 ทุ่มตรงนะครับ เอเชียนแฮนดิแคปต่อที่สเปอร์นะครับปปนะครับผมคู่ต่อไปครับเป็นทางด้านของวัตฟอร์ดครับเจอเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับคู่นี้เตะกัน 4 ทุ่มตรงเช่นเดียวกันนะครับเวสต์แฮมอยู่อันดับ 6 นะครับต่อครึ่งลูกกับวัตฟอร์ดที่อยู่อันดับ 17 ยังเป็นทีมที่หนีการตกชั้นอยู่นะครับยังอยู่ในโซนอันตรายนะครับ ที่พ้นโซนอันตรายมาแค่ 1 อันดับนะครับทางด้านของวัตฟอร์ด อีกคู่หนึ่งเตะ 4 ทุ่มตรงเหมือนกันนะครับเป็นทางด้านของคริสตัลพาเลซนะครับลูกทีมของสตีเฟนเจอร์ราร์ดวันนี้นะครับเจอร์ราร์ดได้ ต้องลุ้นอีกทีนะครับว่าจะได้ลงมาคุมเกมข้างสนามหรือเปล่านะครับเรื่องของโควิดนะครับ เจอกับนอริชซิตี้นะครับทีมจมบ๊วยอยู่ณขณะนี้และก็เพิ่งโดนถล่มมานะครับคริสตัลพาเลซวันนี้ครับ เป็นทางด้านของเจ้าบ้านนะครับ เอเชียนแฮนดิแคปต่อที่ครึ่งควบลูกนะครับผมคู่สุดท้ายปิดท้ายรายการครับเตะกันตี 3ตรงตามเวลาประเทศไทยหงแดงลิเวอร์พูลครับไปเยือนจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ลิเวอร์พูลครับวันนี้เอเชียนแฮนดิแคปต่อที่ 1 ลูกเต็มนะครับจิ้งจอกสยาม ผู้เล่นก็ยังไม่หายเจ็บดีนะครับ เล่น กันแบบกระท่อนกระแท่นนะครับแต่ก็ยิงได้เยอะนะครับล่าสุดก็เกือบตามตีเสมอทางด้านของแมนซิตี้ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็แพ้ไปนะครับ6-3นะครับวันนี้ไปวิเคราะห์กันที่คู่แรกกันก่อนนะครับ เป็นทางด้านของ เซาท์แฮมป์ตันครับเปิดบ้านรับการเยือนของท็อตแนมฮอสเปอร์วันนี้ไก่เดือยทองนะครับฟอร์มกลับมาดีแล้วนะครับ6นัดหลังเนี่ยเพิ่งแพ้ไปนัดเดียวนะครับ ทางด้านของ เซาท์แฮมป์ตันครับก็เพิ่งชนะมานะครับวันนี้ที่เซนต์แมรี่นะครับ อุณหภูมิ10องศานะครับก็มีเมฆกระจายเต็มท้องฟ้านะครับท้องฟ้าของเซาท์แฮมป์ตัน คู่นี้ครับเจอกันมา6ครั้งหลังเนี่ยเป็นทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์ชนะได้ถึง4ครั้งนะครับล่าสุดก็ชนะได้2-1ก่อนหน้านั้น ปี 2020 ครับท็อตแนมมาเยือนสนามแห่งนี้ก็ชนะได้ถึง5-2ครับปี 2020 บ้านของท็อตแนมชนะได้ 3-2 นะครับ แล้วก็ใน FA ครับนะครับเซาท์แฮมป์ตันก็เสมอกับท็อตแนมไปนะครับในต้นปี 2020 นะครับ ต้นปีเช่นเดียวกันนะครับในลีกนะครับเป็นเซาท์แฮมป์ตันนะครับเปิดบ้านแล้วก็ชนะได้1-0 ปี 2019 เป็นสเปอร์ครับชนะได้2-1นะครับวันนี้การเดินทางของสเปอร์ครับจากลอนดอนเดินทางมาที่เซาท์แฮมป์ตันนะครับ121 กิโลเมตรนะครับผมตารางคะแนนของอังกฤษนะครับพรีเมียร์ลีกนะครับ สเปอร์ครับอยู่อันดับ5นะครับ16 นัด 29 คะแนนห่างหายการเตะไปหลายนัดเหมือนกันนะครับแล้วก็เพิ่งกลับมาเตะนะครับ ประตูได้เสียบวกอยู่2ลูกนะครับทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันครับ อยู่อันดับที่14ครับ18 นัด 20 คะแนนครับประตูได้เสียลบอยู่9ลูกนะครับทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันนะครับถ้านัดนี้ เตะน้อยกว่าชาวบ้านเขานะครับเตะแค่16 นัดชาวบ้านเขาเตะกัน18แล้วก็อาร์เซนอลเตะไปถึง19 นัดแล้วด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องไล่ทำคะแนนขึ้นมาให้ได้นะครับหลังจากที่พักไปหลายอาทิตย์เลยนะครับทางด้านของสเปอร์นะครับเรื่องของโควิดนะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับเจ้าบ้านก่อนนะครับเป็นการเยือน3นัดติดล่าสุดก็เพิ่งชนะเวสต์แฮมมาได้ 3-2 ก่อนหน้านั้นเสมอกับคริสตัลพาเลซ 2-2 ครับแพ้กับอาร์เซนอลในการไปเยือน 3-0 นะครับ เปิดบ้านรับไบรตันเสมอไป 2-2 นะครับแล้วก็เสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ 2-2 เช่นเดียวกันในบ้านนะครับ การไปเยือนลิเวอร์พูลครับแพ้ถึง 4-0 นะครับทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันทางด้านของสเปอร์ครับล่าสุดเพิ่งชนะให้กับคริสตัลพาเลซมาได้ในบ้านของตัวเองนะครับ3-0 ก่อนหน้านั้น เฉือนชนะเวสต์แฮมได้ 2-1 นะครับ เสมอกับลิเวอร์พูล 2-2 ครับในบ้านแล้วก็แพ้ให้กับแลนนะครับในบอลยุโรปนะครับ 3-0 ชนะนอริช 3-0 นะครับในบ้านชนะเบรนท์ฟอร์ด 2-0 ในบ้านนะครับ 6 นัดหลัง เป็นเกมเหย้าหมดเลยนะครับทางด้านของสเปอร์นัดนี้เพิ่งออกมาเยือนนะครับ ผลงานของเซาท์แฮมป์ตันนะครับนับเฉพาะเกมในบ้านเนี่ยแข็งแกร่งนะครับแพ้แค่นัดเดียวนะครับ ล่าสุดเนี่ยเสมอกับไบรตัน 1-1 เสมอเลสเตอร์ 2-2 ชนะแอสตันวิลล่า 1-0 เสมอเบิร์นลีย์นะครับ 2-2 แล้วก็ชนะลีด 1-0 แพ้ให้กับวูฟแฮมป์ตันนะครับ1-0 เท่านั้นเองนะครับที่เหลือก็มีชนะกับเสมอนะครับทางด้านของสเปอร์ล่าสุดก็ ที่ไปเยือนนะครับก็แพ้กับเอ็นดีมูล่ามาครับ 2-1 ก่อนหน้านั้นเสมอกับเอเวอร์ตัน 0-0 ไปเยือนเบิร์นลีย์นะครับชนะได้ 1-0 แพ้ให้กับเวสต์แฮม 1-0 ในการไปเยือน แพ้วิสเทสนะครับ 1-0 แล้วก็แพ้ชนะกับนิวคาสเซิลนะครับ3-2 นะครับค่อนข้างฝืดหน่อยนะครับในการไปเยือนของทางด้านของสเปอร์นะครับ เรตติ้งวันนี้ครับทางด้านของเจ้าบ้านอย่างเซาท์แฮมป์ตันเจอสเปอร์แบบนี้สถานการณ์แบบนี้นะครับสเปอร์พักมาหลายเกมนะครับแล้วก็ทีมค่อนข้างฟิตเต็มทีมมากกว่าก็4คะแนนนะครับความยากในนัดนี้ของเซาท์แฮมป์ตันทางด้านของสเปอร์นัดนี้อยู่ที่2คะแนนนะครับด้านหน้าเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านรับนิวคาสเซิลนะครับ ความยากอยู่ที่1ครับสเปอร์ก็ไปเยือนทางด้านของวัตฟอร์ดนะครับความยากอยู่ที่1เช่นเดียวกันนะครับ ทางด้านของผู้เล่นครับทางด้านของเจ้าบ้านก่อนนะครับขุมกำลังวันนี้ขาดอดัมอาร์มสตรองนะครับอเล็กแมคคาที่นะครับแล้วก็รอเช็คความฟิตของแม็กควีนนะครับ แล้วก็ลงไม่ได้ก็คือเชอดัมแล้วก็สจวตอาร์มสตรองด้วยนะครับที่ลงสนามไม่ได้นะครับทางด้านของทีมเยือนนะครับขาดไบอันกิลคนเดียวนะครับที่เหลือรอเช็คความฟิตของโรเมโลแล้วก็ทางด้านของ เซ็กซิงกอนนะครับที่ ยังรอเช็คความฟิตอยู่นะครับ ที่เหลือนะครับอย่างซอนฮงมิน แฮร์รี่เคน ฮอยเบิร์ก ลูคัสโมล่าพร้อมที่จะลงล่าตะข่ายนะครับทางด้านของเจ้าบ้านนะครับเป็นวอร์ดพลาสนะครับที่ลงสนามได้นะครับแล้วก็โบชานะครับ คู่นี้ครับเป็นทางด้านของสเปอร์ครับต่อที่ปปนะครับ ราคาเนี่ยเอ็นเอียงไปทางด้านของเจ้าบ้านมากกว่านะครับ ผลงานในบ้านค่อนข้างดีนะครับทางด้านของนักบุญเซาท์แฮมป์ตันแต่วันนี้ครับสเปอร์ครับ มีสิทธิ์ที่จะเก็บคะแนนได้นะครับในบ้านของเซาท์แฮมป์ตันในเซนต์แมรี่นะครับเพราะว่าสถิติข่มกันเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเหลาร้อยหลามองไว้ว่านะครับสเปอร์นะครับขุมกำลังที่ดีกว่านะครับแล้วก็การวางแผนของคอนเต้เนี่ยน่าจะเก็บ3คะแนนได้ไม่ยากนะครับอาจจะเบียดชนะไปได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่แรกเปิดหัวรายการแบบนี้ต่อที่สเปอร์นะครับปปนะครับผม ไปต่อกันที่คู่ของวัตฟอร์ดกับเวสต์แฮมนะครับ ทั้งคู่นะครับกระท่อนกระแท่นล้มลุกคลุกคลานกันมาหลายเกมแล้วนะครับ แพ้ อย่างวัตฟอร์ดแพ้มา4นัดติดทางด้านของเวสต์แฮมแพ้มา3นัดติดนะครับ วันนี้นะครับเตะที่วิคลาโลสนะครับอุณหภูมิ9องศานะครับเตะกัน4ทุ่มตรงเช่นเดียวกันนะครับมีพยากรณ์อากาศว่าฝนอาจจะตกด้วยนะครับ เวสต์แฮมกับวัตฟอร์ดเจอกันมา6ครั้งเนี่ยเป็นทางด้านของเวสต์แฮมที่ถือสถิติที่เหนือกว่าชนะได้ถึง4ครั้งนะครับ แล้วก็ทางด้านของวัตฟอร์ดชนะได้2ครั้งนะครับล่าสุดก็เป็นทางด้านของเวสต์แฮมชนะในบ้าน 3-1 ก่อนหน้านั้นเวสต์แฮมชนะได้ 3-1 ในการไปเยือนเช่นเดียวกันนะครับที่เหลือก็เป็นเวสต์แฮมชนะ 4-1 นะครับวัตฟอร์ดในปี 2018 นู่นนะครับย้อนไปไกลหน่อยนะครับ ชนะเวสต์แฮมได้ในการไปเยือนนะครับ 2-0 เวสต์แฮมก็แก้คืนได้นะครับ 2-0 นะครับใน การมาเยือนของวัตฟอร์ดแล้วก็ปี 2017 ก็เป็นทางด้านของวัตฟอร์ดชนะได้ในบ้านนะครับ2-0 การเดินทางวันนี้ครับบ้านใกล้เรือนเคียงกันแบบนี้นะครับเป็นทางด้านของ เวสต์แฮมครับเดินทางมายังวัตฟอร์ดแค่30 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ ตารางคะแนนครับเวสต์แฮมยังมีลุ้นที่จะไปเตะบอลยุโรปในปีหน้าอยู่นะครับ อยู่อันดับ 6 นะครับ 18 นัด 28 คะแนนประตูได้เสียบวกอยู่ 6 ลูกนะครับเหนือ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่คะแนนเท่ากันอยู่นะครับผมแต่แมนยูแข่งน้อยกว่า 1 นัดนะครับ นัดนี้ที่ชนะที่เสมอไปนะครับ แมนยูก็ขึ้นมาเป็นอันดับ 5 แทนทางด้านของเวสต์แฮมนะครับทางด้านของวัตฟอร์ดนะครับอยู่อันดับที่ 17 เหนือโซนอันตรายอยู่แค่ 2 คะแนนครับ 16 นัด 13 คะแนนประตูได้เสียลบอยู่ 10 ลูกนะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับเรียกกันได้ว่าแทบจะไม่มีคำว่าชนะเลยนะครับชนะกันแค่คนละนัดนะครับที่เหลือเนี่ยล่าสุดทางด้านของเจ้าบ้านอย่างวัตฟอร์ดเนี่ยไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับแพ้มา 2-1 ก่อนหน้านั้นแพ้กับแมนซิตี้ 3-1 ในบ้านแพ้เชลซี 2-1 ในบ้านนะครับไปเยือนเลสเตอร์แพ้ 4-2 ชนะก็ชนะแมนยูนะครับย้อนไปไกลนะครับ แล้วก็แพ้กับอาร์เซนอล 1-0 งานหนักของวัตฟอร์ดหมดแล้วนะครับเกมที่เจอกับทีมใหญ่นะครับก็เหลือแต่ทีมกลางตารางแล้วก็ทีมท้ายตารางนะครับทางด้านของเวสต์แฮมนะครับ ที่ผ่านมานะครับล่าสุดนี้ก็เพิ่งแพ้กับเซาท์แฮมป์ตันในบ้านของตัวเองนะครับ 3-2 นะครับไปเยือนสเปอร์แพ้ 2-1 ไปเยือนอาร์เซนอลแพ้ 2-0 เสมอกับเบิร์นลี่ 0-0 นะครับแพ้ให้กับดินาโมซาเกร็บ 1-0 ในบ้านนะครับ ชนะทางด้านของเชลซี 3-2 นะครับ ผลงานนับเฉพาะเกมในบ้านนะครับทางด้านของวัตฟอร์ดเพิ่งแพ้กับแมนซิตี้มา 3-1 แพ้เชลซี 2-1 ชนะแมนยู 4-1 แพ้เซาท์แฮมป์ตัน 1-0 แพ้ลิเวอร์พูล 5-0 นะครับเสมอกับนิวคาสเซิล 1-1 ทางด้านของเวสต์แฮมเกมเยือนยังมีปัญหาอยู่นะครับล่าสุดก็เพิ่งแพ้ให้กับสเปอร์นะครับ 2-1 แพ้อาร์เซนอล 2-0 เสมอเบิร์นลี่ 0-0 นะครับแพ้แมนซิตี้ 2-1 ชนะทางด้านของราปิดเวียนนานะครับ 2-0 แล้วก็แพ้กับวูฟแฮมป์ตันนะครับ 1-0 นะครับ เรตติ้งวันนี้ครับทางด้านของวัตฟอร์ดนะครับช่วงนี้เจอทีมไหนก็คะแนนความยากอยู่ที่ 3 และก็ 4 ทางนั้นนะครับวัตฟอร์ดเจอเวสต์แฮมวันนี้คะแนนความยากอยู่ที่ 3 คะแนนทางด้านของเวสต์แฮมมาเยือนวัตฟอร์ดวันนี้ 1 คะแนนเท่านั้นเองนะครับ นัดหน้าวัตฟอร์ดเปิดบ้านรับสเปอร์นะครับเวสต์แฮมไปเยือนทางด้านของคริสตัลพาเลซนะครับความยากของวัตฟอร์ดนัดหน้าอยู่ที่ 4 คะแนนนะครับ เวสต์แฮมอยู่ที่ 2 คะแนนนะครับ เพราะว่านะครับขุมกำลังของวัตฟอร์ดนะครับ ที่ลงไม่ได้นะครับก็มีทางด้านของมาซิน่านะครับรอเช็คความฟิตอิสมาอิลาซาอยู่นะครับกองหน้าตัวหลักนะครับแล้วก็รอเช็คความฟิตของเบนฟอสเตอร์นะครับประตูมือหนึ่งด้วยนะครับผมที่เหลือนะครับ ก็ยังรอเช็คความฟิตกันอีกหลายคนนะครับทางด้านของเวสต์แฮมครับตัวหลักทั้งนั้นนะครับที่ขาดไปอย่างเครสเวลนะครับออกบาน่ารอเช็คความฟิตซูมารอเช็คความฟิตแล้วก็ขาดแน่นอนก็คืออันโตนิโอนะครับผมที่ทำเกมไม่ได้เลยนะครับพอขาดอันโตนิโอ ยิงไม่ค่อยได้ยิงไม่ค่อยออกนะครับ วันนี้ครับเป็นทางด้านของเวสต์แฮมนะครับต่อได้เสียเลยนะครับที่ครึ่งลูกนะครับเหล่าร้อยหลามองว่าวันนี้วัตฟอร์ดนะครับ เล่นในบ้านด้วยนะครับแล้วก็สภาพสนามแล้วก็สภาพอากาศเนี่ยเป็นใจให้กับเจ้าบ้านมากกว่านะครับแต่ราคาที่เปิดออกมาเนี่ย เอ็นเอียงไปทางด้านของเวสต์แฮมนะครับขุนค้อนวันนี้ถึงจะไม่มีอันโตนิโอน่าจะทำเกมรุกได้แบบใหม่มากกว่านะครับที่จะผลัดกันเข้าทำเพราะมีดีแคนไรท์ที่บัญชาการเกมอยู่นะครับก็ยังคงไว้ใจได้เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับเราร้อยหลามองไว้ว่าเวสต์แฮมน่าเก็บ3แต้มได้ออกจากวิคลาดโรดได้นะครับ ไปต่อกันที่คู่ที่3นะครับเป็นทางด้านของคริสตัลพาเลซนะครับ ลูกทีมของ วิเอล่านะครับไม่ใช่ของเจอราร์ดนะครับโทษทีนะครับ ลูกทีมของวิเอล่านะครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของนกขมิ้นนอริชนะครับเตะกัน4 ทุ่มตรงเช่นเดียวกันนะครับ ที่ เซลเฮิร์สปาร์คนะครับอุณหภูมิ 9 องศา มีพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกด้วยนะครับ ทั้งคู่นะครับเจอกันมา 6 นัดหลังเนี่ยเป็นทางด้านของคริสตัลพาเลซนะครับชนะได้ถึง3นะครับเสมอกัน 2 นัดนอริชชนะได้ 1 นัดนะครับล่าสุดก็เสมอกันที่บ้านของนอริช1-1ก่อนหน้านั้นคริสตัลพาเลซนะครับชนะได้ 2-0 1-0 นะครับในปี 2016 นะครับปี 2015 เป็นคริสตัลพาเลซชนะได้ 3-1 นะครับเสมอกันปี 2014 ครับแล้วก็นอริชชนะได้ในปี 2013 ครับ1-0 วันนี้จากนอริชนะครับเดินทางมาที่ลอนดอนครับ167 กิโลเมตรนะครับ ตารางคะแนนครับคริสตัลพาเลซอยู่กลางตารางนะครับอยู่อันดับที่ 12 18 นัด 20 คะแนนนะครับประตูได้เสียลบอยู่ 3 ลูกนะครับห่างจากแอสตันวิลล่าอยู่ 2 คะแนนนะครับผม ทางด้านของนอริชนะครับยังจมบ๊วยอยู่ครับ18 นัด 10 คะแนนเท่านั้นเองนะครับประตูได้เสียลบถึง 31 ลูกนะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับ ทางด้านของคริสตัลพาเลซก่อนนะครับเพิ่งไปเยือนทางด้านของสเปอร์โดนถล่มมา 3-0 นะครับก่อนหน้านั้นเปิดบ้านรับเซาท์แฮมป์ตันเสมอ 2-2 ชนะเอเวอร์ตัน 3-1 นะครับไปเยือนแมนยูแพ้ 1-0 แพ้ลีด 1-0 แพ้แอสตันวิลล่า 2-1 ครับทางด้านของนอริชนะครับเพิ่งโดนอาร์เซนอลถล่มมานะครับในบ้านของตัวเอง 5-0 ก่อนหน้านั้นแพ้กับแอสตันวิลล่า 2-0 นะครับ แพ้กับแมนยู 1-0 นะครับ แพ้ท็อตแนมฮอสเปอร์ 3-0 เสมอกับนิวคาสเซิล 1-1 เสมอกับวูฟแฮมป์ตัน 0-0 นะครับ ทั้งหมดเนี่ย นอริชยิงได้แค่ลูกเดียวนะครับ ที่เสมอกับนิวคาสเซิลเท่านั้นนะครับ6นัดหลังที่เหลือในแพ้เกม0ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เสมอเกม 0-0 ด้วยนะครับ ผลงานในบ้านของคริสตัลพาเลซนะครับค่อนข้างดีนะครับ แต่เน้นไปทางด้านเสมอมากกว่านะครับล่าสุดเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ 2-2 ชนะเอเวอร์ตัน 3-1 ครับแพ้แอสตันวิลล่า 2-1 นะครับชนะทางด้านของวูฟแฮมป์ตัน 2-0 เสมอกับนิวคาสเซิล 1-1 เสมอเลสเตอร์ 2-2 นะครับทางด้านของนอริชนับเฉพาะเกมเยือนนะครับมีชนะแค่นัดเดียวนะครับล่าสุดเพิ่งไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์มาแพ้มา 3-0 เสมอกับนิวคาสเซิล 1-1 ครับชนะเบรนท์ฟอร์ด 2-1 แพ้เชลซีถึง 7-0 นะครับเสมอกับเบิร์นลีย์นะครับ 0-0 แพ้เอเวอร์ตัน 2-0 นะครับผม วันนี้นะครับเรตติ้งวันนี้นะครับทางด้านของคริสตัลพาเลซเจอทีมบ๊วยก็1คะแนนนะครับนอริชโอกาสชนะก็ยังมีนะครับถ้าเล่นเข้าฝักเจอกับคริสตัลพาเลซวันนี้ความยากอยู่ที่2คะแนนนัดหน้าคริสตัลพาเลซเจอกับเวสต์แฮมนะครับความยาก3คะแนนนอริชไปเยือนเลสเตอร์ความยาก3คะแนนเช่นเดียวกันนะครับ ผู้เล่นที่ไม่ได้ลงสนามในวันนี้นะครับทางด้านของเจ้าบ้านน่าจะมีความพร้อมมากกว่าขาดแค่เจมส์แม็กอาเธอร์เท่านั้นเองนะครับทางด้านของ นอริชนะครับวันนี้นะครับผู้เล่นเนี่ยขาดไปเยอะมากครับตัวหลักอย่างลีโมลูนะครับ ราชิก้านะครับกองหน้านะครับ ลูคัสลับนะครับที่เป็น กองกลางตัวทำเกมกองหน้าอย่างซาเกสด้วยนะครับซาเจนด้วยนะครับที่ขาดไปวันนี้แล้วก็เกนฮาเล่นะครับผมที่ยังรอเช็คความฟิตอยู่นะครับทางด้านของทีมเยือนนะครับ ค่อนข้างจะพิการครับวันนี้นกขมิ้นที่มาเยือนทางด้านของคริสตัลพาเลซวันนี้เอเชียนแฮนดิแคปก็ต่อที่ครึ่งควบลูกเหมือนกันนะครับทางด้านของคริสตัลพาเลซ วันนี้เหล่าร้อยหลาก็มองไว้ว่าบอลต่อน่าจะมาครับ มองว่าคริสตัลพาเลซน่าเก็บ3แต้มได้ไม่ยากครับก็ไปลุ้นกันที่เม็ด2ดีกว่านะครับผู้เล่นที่พร้อมเต็มกำลังขนาดนี้นะครับเวียร่าน่าจะต้องทำคะแนนให้ได้นะครับอย่างน้อยก็1คะแนนนะครับในบ้านของตัวเองแต่ที่แน่ๆน่าจะมี1เม็ดแน่นอนครับที่ชนะนอริชนะครับลุ้นกันที่เม็ดที่2นะครับผม ทางด้านของคู่สุดท้ายนะครับปิดท้ายรายการกันที่เลสเตอร์ซิตี้ครับเปิดบ้านรับการเยือนหงแดงลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้เตะกันตี 3ตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับที่ King Power Stadium นะครับอุณหภูมิ 7 องศานะครับมีเมฆเต็มท้องฟ้านะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับแปลกใจนิดนึงนะครับลิเวอร์พูลชนะได้แค่3ครั้งนะครับจาก6นัดหลัง เสมอกัน2ครั้งเลสเตอร์ชนะได้1ครั้งนะครับล่าสุดก็เสมอกันในบ้านของลิเวอร์พูลนะครับ 3-3 ก่อนหน้านั้นเลสเตอร์ชนะได้นะครับ 3-1 ลิเวอร์พูลย้อนไปครับปี 2020 ชนะได้ 3-0 ปี 2019 ชนะได้ 4-0 นะครับ ปี 2019 เช่นกันนะครับ2นัดชนะ 2-1 กับเสมอกัน1-1ครับ ล่าสุดผลงานหลังสุดเนี่ยเป็นทางด้านของเลสเตอร์ดีกว่านะครับ วันนี้ครับการเดินทางจากลิเวอร์พูลเดินทางมาที่เลสเตอร์นะครับ152 กิโลเมตรนะครับ ตารางคะแนนครับลิเวอร์พูลอยู่อันดับ2นะครับ18 นัด 41 คะแนนประตูได้เสียบวกถึง 35 ลูกนะครับตามหลังแมนซิตี้อยู่ 6 คะแนนนะครับถ้านัดนี้ชนะก็จะเหลือแค่ 3 คะแนนนะครับทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้กลางตารางเป๊ะนะครับอยู่อันดับ10 17 นัด 22 คะแนนนะครับประตูได้เสียลบอยู่ 3 ลูกนะครับผม ผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับเป็นทางด้านของเจ้าบ้านก่อนนะครับเพิ่งไปเยือนทางด้านของแมนซิตี้ในเกม Boxing Day มาครับแพ้มา6-3นะครับก่อนหน้านั้นเสมอกับลิเวอร์พูลนะครับ 3-3 ชนะทางด้านของนิวคาสเซิล 4-0 นะครับ แพ้กับนาโปลี 3-2 แพ้แอสตันวิลล่า 2-1 เสมอกับเซาท์แฮมป์ตัน 2-2 นะครับทางด้านของลิเวอร์พูล 6 นัดหลังยังไม่แพ้เช่นเดียวกันนะครับ ล่าสุดก็เจอกันนะครับเสมอกันมา 3-3 นะครับ แล้วก็หยุดพักการเตะไปนะครับทางด้านของลิเวอร์พูล แล้วก็มา เยือนทางด้านของสเปอร์ครับ 2-2 นะครับที่เสมอกันไปแล้วก็ชนะทางด้านของนิวคาสเซิลครับ 3-1 ชนะแอสตันวิลล่า 1-0 ชนะเอซีมิลาน 2-1 นะครับแล้วก็ชนะทางด้านของวูฟแฮมป์ตันนะครับ1-0 ที่ชนะช่วงนี้นะครับมีสกอร์ห่างแค่นัดเดียวนะครับที่ชนะทางด้านของนิวคาสเซิล3-1 ที่เหลือชนะห่างสกอร์เดียวแล้วก็เสมอนะครับทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับเลสเตอร์นับเฉพาะเกมในบ้านนะครับล่าสุดเนี่ยชนะทางด้านของนิวคาสเซิล 4-0 ชนะวัตฟอร์ด 4-2 ชนะลิเกีย 3-1 นะครับแพ้เชลซี 3-0 เสมอกับสปาร์ตักมอสโกนะครับ 1-1 แล้วก็แพ้ให้กับอาร์เซนอล 2-0 ทางด้านของลิเวอร์พูลครับ เพิ่งเสมอกับสเปอร์มาครับในการไปเยือนนับเฉพาะเกมเยือนนะครับทางด้านของลิเวอร์พูล ชนะเอซีมิลาน 2-1 ชนะวูฟแฮมตัน 1-0 ชนะเอเวอร์ตัน 4-1 แพ้เวสต์แฮม 3-2 นะครับ แล้วก็ชนะทางด้านของเปรสตันนอร์ทเอนด์นะครับ2-0นะครับในบอลถ้วย เรตติ้งวันนี้ครับทางด้านของเลสเตอร์เจอลิเวอร์พูลแบบนี้งานยากแน่นอนครับ5คะแนน ลิเวอร์พูลนัดนี้มาเยือนนะครับ3คะแนนนัดหน้าลิเวอร์พูลต้องไปเยือนอีกครั้งหนึ่งกับเชลซีคะแนนความยากอยู่ที่5คะแนนนะครับทางด้านของเลสเตอร์นัดหน้าเจองานง่ายครับเจอนอริชในบ้าน1คะแนนเท่านั้นเองนะครับแต่ผู้เล่นนะครับขุมกำลังของเจ้าบ้านนี่ครับที่ขาดอยู่เนี่ยยังเจ็บอยู่บานเลยนะครับอย่างโชยอนชูนะครับที่เป็นกองหลังตัวสำคัญนะครับ อย่างฮาวิบานนะครับ จอห์นนี่อีแวนนะครับลงไม่ได้นะครับคู่หลังเลยนะครับแล้วก็เอียนนาโชด้วยนะครับกองหน้าตัวทำเกมนะครับคาซินเย่ก็ยังลงสนามไม่ได้ครับแล้วก็รอเช็คความฟิตกันอีกเพียบเลยนะครับทางด้านของเจ้าบ้านทางด้านของลิเวอร์พูลครับขาดแอนดรูว์โรบิสันนะครับที่โดนแบนนะครับเคอร์ติสโจนนะครับโอลิกี้นะครับรอเช็คความฟิตฟาบินโยนะครับลงสนามไม่ได้รวมไปถึงฟานไดและก็เตียโกอาคันตาร่าด้วยนะครับที่ลงสนามไม่ได้วันนี้นะครับ เชื่อว่าเจเกนครอปนะครับน่าจะใช้แผนใหม่ที่จะมาเยือนทางด้านของ เลสเตอร์วันนี้นะครับ ผลงานเนี่ย ทำไว้ค่อนข้างดีนะครับที่ไปเสมอทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์มานะครับแล้วก็ เสมอนัดล่าสุดกับเลสเตอร์ไปนะครับ3-3นะครับที่ไล่ตามตีเสมอได้นะครับ แล้วก็เบียดชนะลูกจุดโทษไปนะครับในบอลถ้วยนะครับที่ผ่านมานะครับ นัดนี้ครับเลสเตอร์ไม่รู้จะแค้นฝังหุ่นหรือเปล่านะครับเราร้อยหลามองว่านะครับลิเวอร์พูลมาวันนี้นะครับในเอเชียนแฮนดิแคปต่อที่1ลูกเต็มนะครับเชื่อว่าเจ้าบ้านวันนี้น่าจะเก็บคะแนนได้หรือไม่งั้นแพ้แค่1ลูกนะครับ ไม่เหมือนกับที่เจอกับแมนซิตี้นะครับที่บอกไว้ว่าแพ้ไม่เกิน2ลูกแต่ถล่มทลายเลยนะครับยื้อไม่ได้นะครับแต่นัดนี้ครับเลสเตอร์น่าจะ เก็บคะแนนได้ในบ้านนะครับผม คู่นี้ให้รองที่เลสเตอร์ซิตี้นะครับครบจบทั้ง4คู่นะครับในวันนี้นะครับ ก็ทวนกันอีกทีครับ คู่แรกต่อที่สเปอร์นะครับคู่2ต่อที่เวสต์แฮมคู่3ต่อที่คริสตัลพาเลซนะครับคู่สุดท้ายรองที่เลสเตอร์ซิตี้นะครับ ที่เหลือก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วก็กลับมาพบกันได้ใหม่ในแบบนี้ทุกวันนะครับใน ช่องทางของเหล่าร้อยหลาของเรานะครับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ